ดังไปทั่วโลกเลยว่าไง กินข้าวนี่กันเนาะ
อืมเนาะ
ส้มใช่ไหม
ผม
ถ้าเปรี้ยวๆนี่มันจะแข็ง
ดำเข้มข้น
ดีดีข้าวนี่ป้องกันมะเร็งมะเร็งลำไส้
อ่ะ
บอกว่านี่ก็ตายแล้วมะเร็งกันหมดเลยอ่ะ
เออ แล้วมันพอเศร้ามากนะ
หึ
มันพอเศร้ามาก
ไม่รู้จักอะสาวไม่รู้จักอะเจ๊ไม่นิด
เคย
หนังร่างเราเศร้า
มองส้ม
เรียนรุ่นเรานี่
อืม
ยิ่งกว่าใจเหรอ
อืม
ห้องคล่องรู้จักเคยรู้